สวัสดีค่ะ พบกับรายการมีหมอเป็นเพื่อนมีเพื่อนเป็นหมอกับดิฉัน Nuch.Noppawan ค่ะคุณผู้ชมคะมีคำถามเกิดขึ้นแล้วก็แหม่ต้องบอกว่าคนก็แชร์กันค่อนข้างเยอะด้วยบอกว่าตากุ้งยิงเนี่ยเกิดจากการที่เราไปส่องไปดูไปแอบไปดูไอ้อะไรต่างๆเต็มไปหมดเลย เรื่องนี้จริงหรือไม่นะคะ จะมาพูดคุยกับแพทย์หญิงกรกัญจน์ จิตโสภิษฐ์ค่ะ ท่านเป็นแพทย์ทางด้านของเวชกรรมจักษุวิทยา ประจำโรงพยาบาลราชวิถีนั่นเอง สวัสดีค่ะหมอกุ๊กกิ๊กคะ หมอกุ๊กกิ๊กคะหลายคนค่ะบอกว่า เอ๊ะทำไมฉันเป็นตากุ้งยิง อ๋อใช่แล้วล่ะ นี่ไงคงไปแอบส่องหรือไปแอบดูอะไรมาแน่ๆเลยชัวร์เลย เรื่องนี้มันเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
ค่ะ ก็ถ้าจะอธิบายว่าตากุ้งยิงเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร ก็ต้องบอกว่า ตาตากุ้งยิงเนี่ยเกิดจากการที่เปลือกตาอักเสบและต่อมไขมันตรงบริเวณเปลือกตาเนี่ยอุดตัน ซึ่งเกิดจากการที่เราอาจจะทำความสะอาดไม่ดี หรือมีภาวะติดเชื้อแทรกซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถามว่าเกิดจากการที่ไปแอบดูหรืออะไรอย่างนี้ไหม คงไม่ได้เกี่ยวกันค่ะ
อืมเพราะหลายคนเนี่ยมักจะโดนแซวแสดงว่าเธอไปส่องอะไรมาใช่ไหมเนี่ยอ๋ออันนี้ไม่ใช่นะคะคุณหมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีขยี้ตาหรือว่าไปโดนเชื้อไวรัสแบคทีเรียอะไรต่างๆเนี่ยโอกาสที่มันจะระคายเคืองแล้วเป็นตุ่มเป็นหนองเป็นอะไรเงี้ยเป็นเป็นไปได้ไหมคุณหมอเออเออ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่อันนี้ คือเกิดจากการที่แบบไปโดนมันหรือมีอะไรกระแทกเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงบริเวณเปลือกตาเนี่ยจะทำให้เกิดอาการอักเสบติดเชื้อ อันนี้เป็นสาเหตุหลักมากกว่า
อืม
พอมันอักเสบเกิดเป็นตากุ้งยิงเกิดขึ้นเนี่ยการรักษาเนี่ยก็คือหนึ่งคือการกินยาสองคือการประคบอุ่นสามคือการกรีดออกให้หมอเป็นคนกรีดออกอย่างเงี้ยนะคะ ห้ามโดนน้ำกินยาให้ดีแล้วก็ประคบอุ่นแล้วก็ทำแผลทุกวันแบบนี้ก็รักษาได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะคุณหมอคะตัวนี้มันจะเป็นโรคติดต่อไหมคะ
ค่ะ ตากุ้งยิงเนี่ยไม่ติดต่อนะคะ เพราะเป็นการอักเสบที่บริเวณต่อมเปลือกตาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็นแล้วเป็นอีกได้ไหมคะหมอ
เป็นได้ค่ะ
อ๋อเป็นได้นะคะหมอกุ๊กกิ๊กคะถ้างั้นแล้วคนที่เป็นตากุ้งยิงเนี่ยเกิดจากการไปส่องไปดูไปแอบมองอะไรต่างๆจริงหรือมั่วคะ
ไม่จริงค่ะ เพราะการที่เกิดภาวะตากุ้งยิงเนี่ยเกิดจากการอักเสบของต่อมเปลือกตาค่ะ
อืมไม่จริงนะคะเรื่องสุขภาพต้องเช็คชัวร์ก่อนแชร์นะคะวันนี้ต้องขอบคุณหมอกุ๊กกิ๊กเป็นอย่างมากขอบพระคุณคุณหมอนะคะ เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ